สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับและในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับเกม Path of Exile 2 เหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันนี้นะผมเราไม่ได้มาอยู่กับอาชีพ Infernalist นะครับแต่มาอยู่ในอาชีพใหม่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาและกลายเป็นตัวหลักของผมนั่นเองนะครับนั่นก็คืออาชีพ Pathfinder นะผมซึ่งอาชีพนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้ของเยอะก็สามารถแรงได้แบบปาบอส3ทีตายอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ damage แรงใช่ไหมล่ะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาป้ายยาเพื่อนๆกันครับว่าอาชีพนี้เนี่ยมันดีอย่างไรและมันทำ damage จากตรงไหนบ้างนะครับผมซึ่งรับรองครับไม่ต้องใช้ตังค์เยอะเลยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมได้เลยครับก่อนอื่นนะผมเรามาพูดข้อดีของ Pathfinder ดีกว่านะครับผม Pathfinder นะผมเป็นตัวที่ใช้ cost น้อยมากๆนะผมซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยนะครับถ้าเราจะแรงได้เนี่ยก็มีเพียง2สิ่งเท่านั้นนะครับนั่นก็คือธนูซึ่งเป็นธนู unique ในราคาไม่เกิน 5EX ซองธนูนะผมที่อันนี้เนี่ยเราต้องซื้อดีๆหน่อยนะครับอย่างน้อย1 DY และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปไม่ได้เลยคือการ up Passive นั่นเองนะครับ3อย่างนี้แหละครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยปาบอส3ทีตายแน่นอนนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะผมเรามาดูกันที่ของสวมใส่ก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับอาชีพนี้โดย Pathfinder นะผมมี2สิ่งหลักๆที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปก็คือซองธนูกับธนูเนาะซึ่งของชิ้นอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่ตามเพื่อนๆศรัทธาเลยครับผมโดยผมเนี่ยจะเล่นเป็น Pathfinder สายหลบนะครับซึ่งใครจะตามผมก็ได้นะผมถ้าจะตามผมเนี่ยก็ให้เน้นเสื้อผ้าที่เป็นสายหลบซะส่วนใหญ่นะผมเรียกได้ว่ามีค่าหลบเท่าไหร่เนี่ยใส่ให้หมดเลยนะผมโดยอัตราการหลบที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำให้ถึงเนี่ยก็คือ 80% บวกนะผมซึ่ง monster เนี่ยแทบจะตีเราไม่โดนเลยนะผมเรียกได้ว่าวิ่งผ่านมอนได้แบบชิลๆเลยล่ะครับแล้วก็เวลาเราปาขวดเนี่ย monster ก็จะตายใน1ขวดใช่ไหมครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมทำให้เราไม่เสียขวดเยอะในการที่เราจะฟาร์มมอนใน map 15 หรือ map อะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือรองเท้าครับผมซึ่งรองเท้าอันนี้เนี่ยก็ไม่แพงเช่นกันนะครับไม่เกิน 3EX แน่นอนนะผมอย่างดีๆเลยนะซึ่งรองเท้าอันนี้ครับผมเวลาเราเดินเนี่ยมันจะทำให้ศพแตกและกลายเป็นสปอร์นะครับผมแล้วก็กระจายพิษไปสู่ศัตรูรอบข้างของเรานั่นเองนะครับทำให้ศัตรูตัวอื่นที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะโดนหมอกพิษของเราแล้วก็ล้มตายไปนะผมแล้วก็กลายเป็นศพพอกลายเป็นศพแล้วเนี่ยเวลาเรากดเดินศพก็แตกอีกนะผมทำให้มันเกิดการ chain ไปเรื่อยๆนะผมเรียกได้ว่าเหมือนเรามีฮาคิติดตัวยังไงอย่างนั้นมอนเดินเข้ามาก็ล้มกันเป็นทางเลยล่ะฮะโดยส่วนของค่าอื่นๆนะผมก็คงจะเป็นเหมือนเดิมก็คือการเน้นไปที่ stat ต้านธาตุนั่นเองนะครับผมแนะนำให้ทำต้านธาตุให้ตันให้ได้นะผม75ทุกช่องเนาะนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะไปหา DEX กับ INT ติดมาหน่อยเพื่อที่จะใส่ skill ได้นะผมแล้วก็เพิ่ม rarity rate ในการ drop อีกก็ยิ่งดีนะผม ต่อไปนะผมเรามาดูการอัพ Passive กันดีกว่านะครับผมโดยมาเริ่มกันที่ Passive ของอาชีพเรากันก่อนนะผมซึ่ง Passive ของอาชีพเนี่ยให้เราเน้นไปที่การปาขวดให้ได้ก่อนนะผมซึ่ง 2 แต้มแรกเนี่ยผมแนะนำให้มาลงตรงนี้ และแต้มต่อๆไปเนี่ยก็ให้ไปเน้นปาขวดก่อนนะผมก็จะเป็นสายซ้ายบนตรงนี้นั่นเองนะผมก็ให้เราเนี่ยไปเอา Passive ฟรีอีก 6 แต้มข้างล่างนั่นเองนะผมตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถอัพ Passive ธรรมดาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น 6 แต้มนะผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับสายนี้นะผมเพราะต้องบอกตรงๆเลยนะผมว่า Pathfinder เนี่ยมันเก่งที่ Passive จริงๆ ต่อไปนะผมใน Passive ธรรมดาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆอัพตามนี้เลยนะผมตามที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับโดยเราเนี่ยให้อัพตรงยาวมาอย่างนี้เลยนะครับจนไปถึงขวาบน แล้วก็เก็บตรงที่เป็น Chaos ตรงนี้ให้หมดนะครับพอเก็บหมดแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาข้างล่างที่เป็นพิษตรงนี้นะผมพอเราได้พิษตรงนี้ครบนะผมก็ลงมาเอาตรง Chaos ตรงนี้อีกนะครับพอ 3 จุดนี้ครบนะครับผมเพื่อนๆก็กลับมาโฟกัสที่ใกล้ๆตรงนี้นะผมใกล้ๆจุดเริ่มนะจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้โบนัสซองธนูเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าอาชีพนี้เนี่ยมันเก่งที่ซองธนู เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องหาซองธนูที่ดีก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัพ passive ตรงนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆไล่อัพตามที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะผมจะเก็บจุดไหนก่อนก็ได้นะครับลองพิจารณากันดูนะผมแต่จุดหลักๆเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปมาถึงส่วนของสกิลนะผม อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Pathfinder เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับผม โดยเฉพาะสกิลปาขวด ซึ่งสกิลปาขวดเนี่ยถือว่าเป็นสกิล damage หลักของเราเลยนะผม แล้วก็สกิลนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเจาะรูนะครับ เพราะเป็นสกิลที่เราได้มาจาก passive นั่นเอง ซึ่งสกิลนี้นะผมจะได้รูเพิ่มตามเลเวลของเรานะครับ โดยจะสูงสุดอยู่ที่ 5 รูเลยนะผม เหมือนเราได้ใช้เจาะใหญ่ฟรีๆตอนที่เราเลเวล 90 นั่นเองนะครับ โดย gem ที่เราจะใส่ให้สกิลนี้เนี่ยก็จะมี Deadly Poison Scatter Shot นะครับ รวมไปถึงสกิลต่างๆที่เป็น Chaos อย่าง Chaos Infusion Chaos Mastery นะครับผม แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปสกิลวางดอกไม้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ทำให้เราสามารถวางดอกไม้ได้เนาะ ซึ่งเป็นสกิลแรกๆของสาย Hunter เลยนะครับ โดยดอกไม้ตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนโทเทมนะครับ เราสามารถเสริมสกิลนี้เนี่ยให้เป็นโทเทมแบบขนาดย่อมๆได้ ซึ่งสกิลที่ผมเลือกใส่ให้กับดอกไม้เนี่ยก็คือ Force of Rage นะครับ ที่เวลาเราวางดอกไม้แล้วเนี่ย ดอกไม้จะทำหน้าที่เพิ่มสถานะคลั่งให้กับเราเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงเลยนะผมว่าสถานะคลั่งเนี่ยสามารถ boost โบนัส damage ให้เราได้เยอะมากๆเลยละครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรสลักสำคัญอะไรนะผมอาจจะเพิ่มสามารถตรึงศัตรูได้นานขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มให้แบบว่าอยู่ใกล้ๆแล้วเราได้ mana เพิ่มนะครับก็ต้องดูนะครับว่า build เพื่อนๆเนี่ยมันขาดอะไรนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยให้ใส่ Force of Rage ไปนะผมก็คือทำหน้าที่เป็นตัว boost damage ให้กับเรานั่นเองนะครับต่อไปนะผมเทวรูปมืด อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโทเทมนะผมที่ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆใส่มามากๆนะครับเพราะเป็นตัวที่สามารถใช้กระจายพิษได้เหมือนกับดอกไม้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเหี่ยวเฉาอีกต่างหากนะครับซึ่งสถานะเหี่ยวเฉาเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นสกิลนี้นะผมก็จะทำให้ damage Chaos ของเราเนี่ย แรงขึ้น 5%ในทุกๆ 1 stack นะครับ ซึ่งสามารถ stack กันได้มากที่สุดเนี่ยคือ 10 stack เลยนะผม นั่นเท่ากับว่าสกิลนี้เนี่ยสามารถทำให้ monster หรือบอสเนี่ยโดน damage Chaos แรงขึ้นได้ 50% เลยล่ะครับ ต่อไปสิ้นหวัง อันนี้นะผมก็เหมือนสกิลสาบอื่นๆเลยนะผมสำหรับใครที่เล่นสายอื่นๆมาก่อนเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าสาบเนี่ยมีผลมากแค่ไหนสำหรับ monster นะครับบอกเลยว่าถ้าไม่มีสาบเนี่ยบางตัวเราตีไม่เข้าเลยนะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถลดเกราะศัตรูได้นั่นเองนะครับสาบสิ้นหวังเนี่ยก็คือการลดเกราะ Chaos ของศัตรูอะไรประมาณนั้น ซึ่ง gem ที่จะใส่ให้เนี่ยผมใส่เป็นทำให้สาบเนี่ย trigger ไวขึ้น รวมไปถึงสาบเนี่ยมีผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ2 gem นี้แหละที่จะทำให้สาบเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้โดนมอนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะปรับตามความต้องการของเพื่อนๆได้ ต่อไปนะผมเรามาดูสกิลที่เป็น Passive อย่างสกิลวิญญาณกันดีกว่านะผม โดยสกิลวิญญาณที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะมีลมไล่รำนะครับ รวมไปถึงสกิลอีกสกิลหนึ่งก็คือพิษระบาดนะผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลมไล่รำกันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งลมไล่รำเนี่ยจะทำให้เรามีอัตราการหลบหลีกมากยิ่งขึ้น 19% ต่อ1 stack นะครับ แต่ว่าเราสามารถ stack ได้มากที่สุดคือ3 stack นะครับ รวมเป็น 57% ทำให้เราเนี่ยมีหลบหลีกมากยิ่งขึ้นมากๆเลยล่ะครับ ต่อไปนะครับโรคระบาด อันนี้เนี่ยเวลาเราปาพิษใส่ศัตรูนะครับผม จะทำให้เราได้รับ stack พิษเข้ามาอยู่ในตัวนะครับ สูงสุด 100%แล้วก็เราสามารถกดระเบิดพิษได้นะผม ซึ่งเวลาเราระเบิดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับการที่เราปาขวด 1 ครั้งเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะไปอุดจุดบอดของ Pathfinder ตรงจุดหนึ่งครับผม คือเวลาเราสู้กับบอสที่มีเลือดเยอะๆนะครับผม แล้วเรามีจำนวนขวด mana ไม่พอเนี่ย จะทำให้เราแพ้ fight ในทันทีเลยนะผม อันนี้เนี่ยเราสามารถใช้สลับกับการปาขวดได้นะผม เรียกได้ว่าเหมือนเราแบบได้ขวดมาฟรีๆ2เท่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะระเบิดรอบตัวนะผม นั่นหมายความว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆ monster หรือว่าใช้เป็น defensive เวลา monster เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราก็สามารถระเบิดพิษใส่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการป้ายยาของ Pathfinder สายพิษนะครับ เป็นยังไงครับ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า ถ้าถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะขนคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับ Pathfinder แล้วก็ POE 2 มาฝากเพื่อนๆกันอีกแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มีข้อสงสัยประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน หรือว่าใครอยากจะพูดคุยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้ว สวัสดีครับ
また会いましょう。約束だからあなたはそう微笑んだ。また会いましょう。小指のまじない、誰かの声がして目が覚めた。